ครับตอนนี้ก็เหลืออยู่5ชุดนะครับเหลือชุดที่1ชุดที่6ชุดที่9แม่นปะ11 12 1 6 9 11 12นะครับเดี๋ยวมาดูชุดที่1ก่อนนะครับ ชุดที่1นะครับนี่ก็มีดอกสีขาวแล้วก็บัวชมพูแล้วก็ ระฆังทองนะครับแล้วก็ลูกไม้นี่นะครับแล้วก็ลูกไม้สีนี้นะครับ ลูกไม้แล้วก็ตัวนี้นะครับนี่ แล้วก็ตัวนี้ นะครับแล้วก็ดอกนี้ นี่ครับ นี่อันนี้ชุดที่1นะครับนี่ ชุดละ900นะครับดอกตัวนี้นะครับแล้วก็ดอกตัวนี้นะครับ ตัวนี้ออกเหลืองๆนะครับถ้ามันอยู่ในกล้องอาจจะ สีอีกอย่างหนึ่งครับตัวนี้สีม่วงนะครับ ตัวนี้สีแดงนะครับ ตัวนี้สีเหลืองนะครับ ในราคาชุดละ900 บาทนะครับพร้อมส่งนะครับผม ครับชุดที่1แล้วชุดที่เท่าไหร่ครับ
ชุดที่หก
6มาดูชุดที่6นะครับชุดที่เหลือนะครับ ชุดที่6ชุด6 6มาดูครับนี่ลูกไม้สวยๆเลยนะครับไม่รู้ใครพลาดเลยนะครับนี่ ดูนะครับนี่สวยๆทั้งนั้นเลยครับนี่ แล้วก็ตัวนี้ ชุดนี้ก็คือหอซับนะครับดอกเป็นพุ่มกิ่งนะครับดูกิ่งนะครับ
หอ
นี่นะครับกิ่งเยอะนะครับแล้วก็สีม่วง สีม่วงนี่เหี่ยวแล้วนะครับนี่ดอกสีม่วงแล้วก็มาแดงแดงตัวนี้ไม่ใช่แดงจัดนะครับเป็นแดงออก อมชมพูนี้แล้วก็ลูกไม้ตัวนี้นะครับ ลูกไม้ตัวนี้ดอกเหี่ยวเลยนะครับ แล้วก็มาตัวนี้คริสต์มาส อ๋อตัวนี้โดนฝนเมื่อคืนนี้มั้งนะครับ ตัวคริสต์มาสนี่นะครับเห็นไหม นะครับมันโดนฝนนะครับที่จริงมันจะดอกสวยกว่านี้นะครับอันนี้ระฆังทองนะครับ ระฆังทองที่จริงมันยังไม่บานนะครับ บานแล้วแหละแต่มันเห็นไหม ดอกเพียบนะครับเห็นไหมสองกิ่ง900 บาทนะครับอันนี้ ชมพูทรัพย์เจริญคุณดูกิ่งนะครับ ถ้ากิ่งเยอะเนี่ยโขดจะไม่ค่อยใหญ่ๆนะครับ นี่หมา <laughs> ก้อน นี่อุ้ยตายเขียวเป็ดเลยนี่ อันนี้ มันมายุ่งครับอันนี้คือชมพูทรัพย์เจริญนะครับนี่ อันนี้เหลืองจันทรานะครับเหลืองจันทราถอยก่อน ก้อนถอยก้อน อันนี้บัวสวรรค์นะครับบัวสวรรค์จะมาเลียทำไมเราเอ้า <laughs> หักเลยครับกิ่งนี้หักเลย ตายแล้วเดี๋ยวหาต้นใหม่ใส่ให้ครับ บัวสวรรค์เดี๋ยวหาต้นใหม่ใส่ให้แล้วชุดไหนครับ
ชุดที่เก้า
ชุดที่9ชุดที่9นะครับ ชุดที่9ชุดที่9อันนี้ โอ้นี่ดอกเหี่ยวนะครับ อันนี้คือ หางประกัดนะครับหางประกัดนะครับต้นนี้ คือดอกนี้นะครับ อันนี้ชุดที่9นะครับ สีขาว ชมพูทรัพย์เจริญนะครับ ระฆังทองนะครับระฆังทองนะครับตัวนี้ก็ลูกไม้นะครับ อันนี้แดงแบ็คเลสนะครับตัวนี้ม่วงนะครับ ตัวนี้ก็ลูกไม้นะครับนี่ดอกร่วงนะครับ นี่เดี๋ยวรอดอกใหม่อันนี้คาร์เนชั่นเอ้ยไม่ใช่อะไรนะ
แสงเทียน
แสงเทียนคาราเมลนะครับ
คาราเมล
นี่ชุดที่เท่าไหร่
ชุดที่เก้า
ชุดที่9นะครับต่อไปชุดที่
11 11
11มาดูครับ ลอดสายตา ชุดที่11ครับนี่อย่างนี้ครับ ต้นที่1ครับต้นที่2ระฆังทองนะครับ ระฆังทองนี่อันนี้บานนานแล้วนะครับ แล้วก็ลูกไม้นะครับนี่ลูกไม้ นี่ลูกไม้ครับ นะครับ อย่างนี้นะครับอันนี้ แดงแบล็คเลส แดง กุหลาบนะครับอันนี้ ขาวสิวานนท์อันนี้ก็ลูกไม้ครับ มันไม่ใช่ลูกไม้ครับมันเป็น ดอกสวยครับตัวนี้แล้วก็สีม่วงนะครับ อันนี้ชุดที่เท่าไหร่11แล้วคาราเมลนะครับ คาราเมลแล้วตัวนี้ก็
อ๋อ
ห่อซับตรงนี้ ที่จริงตรงนี้ดอกสวยนะครับ ผมไม่อยากนี่จริงตรงนี้มันช้ำครับ ช้ำฝนเนี่ยที่จริงดอกสวยมากนะครับมันช้ำ มันอันนี้ครับ
มันโดนฝน
เนี่ย นะครับ มันโดนฝนนะครับ อ่ะอันนี้ชุดที่11นะครับที่จริงดอกสวยนะครับดอกสวยมาก อันนี้ชุดที่อะไร
12
12บัวสวรรค์นะครับตัวนี้ นี่นะครับมีบัวสวรรค์แล้วก็มีลูกไม้ครับลูกไม้นี่มันดอกเหี่ยวเฉยๆนะครับคุณเอาไปยังไงมันก็ร่วงนะครับ เนาะแล้วก็แดงนะครับเกล็ดมังกรนะครับ ตัวนี้นะครับแล้วก็ขาว ศิวานนท์นะครับดู เอาดอกตูมนะครับดอกตูมไปเดี๋ยวมันก็บานนะครับอันนี้ ก็ลูกอันนี้ เดี๋ยวมันก็ร่วงอีกนะครับตัวนี้ นะครับ ดอกสวยเหมือนกันตัวนี้ก็ดอกสวยนะครับตัวนี้เหมยเซียงนี่ดอกเหี่ยวแล้วถ้าเจอฝนอย่างนี้นะครับ แต่ที่จริงดอกมันจะสวยมากนะครับไอเนี้ย เนี่ยนะครับ แล้วก็มาตัวนี้ระฆังทองนะครับ แล้วก็มาตัวนี้จันทรานะครับ นี่นะครับดอก ผมเด็ดทิ้งเลยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวส่งไปแล้วก็แก้ม แหม่มตัวเล็กๆนี่นะครับ หมดยัง
มันละ
หมดแล้วครับ6ชุดนะครับผม เอามาดูต้นใหญ่ครับต้นใหญ่ต้นใหญ่นี่ก็มีคนถามมาแล้วนะครับ แต่ผมลืมบอกไปนะครับพอดีขับรถอยู่นะครับต้นนี้แฟนซีนะครับมีแดงกับบัวสวรรค์ นี่มาดูนี่ นี่แดงตัวนี้นะครับ นี่แล้วก็บัวสวรรค์นี่นะครับ เป็นแฟนซีนะครับสองสีนะครับต้นนี้นะครับกระถาง16นิ้วนะครับโขดใหญ่ดูรอบๆหน่อย นี่นะครับโขดใหญ่ กระถางนี้ 1,000 บาทนะครับ 1,000 บาทพร้อมส่งครับส่งฟรีนะครับ มาดูต้นนี้ นะครับต้นนี้ นี่ ชื่อยัง
จำไม่ได้
จำไม่ได้
มันแดงกำมะหยี่
แดงอะไรครับเนี่ย นี่เป็นอย่างนี้ครับดอกเต็มต้นอย่างนี้ครับ อย่างนี้ครับ 1,000 บาทนะครับส่งฟรีนะครับ เอามาตัวนี้นะครับ ตัวนี้ ม่วงนะครับเต็มต้นเหมือนกัน ดูรอบๆดูรอบๆโขดนะ 1,000 บาทส่งฟรีนะครับ มากระถาง 12 นิ้วนะครับ 12 นิ้วนี่จะเล็กลงมาหน่อยนะครับ เท่าไหร่ 600ป่ะ600ส่งฟรีนะครับ12 นิ้วนะครับ อันนี้ก็คือ บัวสวรรค์นี่แดงนะครับ แฟนซีเหมือนกันนะครับ600 บาทนะครับส่งฟรีอดูรอบ นี่นะครับ อย่างนี้นะครับ แล้วคราวนี้ ห่อซับนะครับห่อซับดอกเต็มต้นกิ่งเต็มต้นนะครับ600 บาทส่งฟรีนะครับดูรอบ นี่นะครับ นี่ เอามาดูแดงนะครับตัวนี้แดง แดงซ้อนนะครับแดงซ้อนนี่ ดอกเป็นพุ่มโอ้ยเมื่อย600 บาทส่งฟรีนะครับ ระยะนี้ตั้งแต่ อากาศมันร้อนอบอ้าวนะครับโอ้โคตรใหญ่นะครับนี่600 บาทส่งฟรีนะครับ ต้นใหญ่อยู่ครับ อ่ะ มาดู คอยาวนะครับคอยาวนี่ ผมขายนี่อยู่ที่350นะครับท่านไปขึ้น กระถางเดี๋ยวผมเรียงเลย เดี๋ยวท่านแคปหน้าจอมานะครับ นี่ห่อซับนี่เหลือง นี่คอยาวนะครับ เอาเลยนะครับ ต้นนี้นะครับคอยาวท่านก็บอกว่าคอยาวนะครับเหลือง ต้นนี้400พร้อมส่งนะครับ400พร้อมส่งต้นนี้นะครับ ส่ง400นะครับ ต้นนี้350พร้อมส่งต้นนี้350พร้อมส่ง350พร้อมส่งนะครับเนี่ย มี400ต้นเดียวนะครับ มันสามารถขึ้นกระถาง10 นิ้วได้แล้วครับนะฮะ นะก็ยังเหลือคอยาวนะครับนี่คอยาวก็ยังเหลือ ไอ อันนี้คืออะไรเนาะ เพียงแต่ดอกมัน นี่มันยังเล็กอยู่นะครับเลยไม่ได้ขายตัวนี้ แล้วก็มีตัวนี้อีก เอามาถ่าย เดี๋ยวแคปหน้าจอใหม่ก็ได้ ตัวนี้ก็350นะครับพร้อมส่งนี่ต้นเล็กนี่ส่วนต้นนี้ต้นเดียวนะครับมี400เนี่ยยาวๆกว่าเพื่อนนี่สีเหลืองนี่นะครับ แคปหน้าจอมาก็ได้นะครับโอเคครับผม นะฮะก็ขอขอบพระคุณลูกค้านะครับที่ให้การอุปการะคุณนะครับได้ดีเสมอมานะครับ วันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับเป็นคลิปตอนเย็นๆนะครับเนาะ ครับหลังจากนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เด้อนะครับสวัสดีครับ